ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Changgrean Channel กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม sand เท่ากับบล็อกเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทดลองว่ามีอะไรสามารถทำลายเพชรได้บ้าง ก็นั่งกำลังวาดเพชรอยู่ เดี๋ยวขอ save ก่อน นี่บันทึก นี่นะเพชรของเรา สิ่งที่ทำลายเพชรผมจะเริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยบล็อกอะไรพวกนี้ผมจะไม่นับนะไม่เยอะเกินไป แล้วก็อะไรที่มันไม่น่ามีพิษมีภัยอย่างเช่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ใส่นะ โอเคบล็อกที่ทำลายได้อย่างแรกน้ำกรด ไม่เป็นไรเลย ไม่มีผลต่อเพชรเลย ต่อไปไฮโดรเจนเหลวมันก็พอทำได้อยู่นะ ทำลายบางบล็อกได้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอีกละไฮโดรเจนเหลว จะดูความร้อนกันดู สีฟ้าคือเย็น สีแดงๆคือร้อน น้ำกรดมันร้อนด้วย ต่อไป ก็ขวดร้อนแหละน้ำกรด น้ำมัน เนี่ย จุดไฟด้วย ไม่น่าทำอะไรได้หรอก น้ำมันกับไฟทำอะไรไม่ได้หรอก ต่อไปก็ไฟ ไม่มีผลต่อเพชร ไฟแบบแรงก็ไม่มีผลต่อเพชร ลาวาก็ไม่มีผลต่อเพชร โอ้โห ไอ้ดินนี่ไม่นับนะ ไฟปวกมันกินไม้นู่น โดนไฟเผาไปด้วย หุ่นยนต์นาโนกินเหล็กนู่น ต่อไปนิวเคลียร์ เหมือนจะโดนน้ำกรดละลายเอาไว้ตรงนี้ บุ้ม เรียบร้อยเพชรแตก โอ้โห มีแค่ไม่กี่อย่างนะที่ทำลายเพชร เอาเผลอไป save ความว่างเปล่าแทนที่เพชร เอาใหม่เอาใหม่ เอาแค่นี้ก็พอละ ต่อไป เมื่อกี้นิวเคลียร์ใช่ไหม ก็หลุมดำมันทำไม่ได้หรอกมันเป็นบล็อก แก๊สนีออนก็เหมือนกันไฟฟ้า ฟ้าผ่าล่ะ ไม่เป็นไรเลย ไวรัส ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้ตะกี้ผมเผลอไปทับไงเอา เมื่อกี้ผมไปทับเพชรไงมันก็พอทำลายได้อยู่นะ มันร่วมมือกับไฟฟ้าแล้วก็ทำลายกันไม่รู้ ต่อไปเทอร์ไมต์มันก็คือระเบิดอีกแบบหนึ่งนั่นแหละ ดู มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี TNT ล่ะ ก็ไม่ได้ ดูว่าได้ เห็นไหมไม่เป็นไรเลย ไนโตรก็ไม่ได้ สรุปว่ามีแค่นิวเคลียร์ใช่ไหมไม่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ตูด บุ้ง เรียบร้อยหายไปละ เห็นไหมหายไปละ แต่เห็นแบบนี้มีบล็อกที่แข็งแรงกว่าเพชรนั่นก็คือผนังที่ไม่สามารถทำลายได้ สมมติเอาบล็อกมาทับนี่มันก็จะ ไม่โดนทับนะ แต่เพชรจะโดนทับนะ เห็นไหม อย่างนี้ แล้วเวลาโดนทับมันก็เท่ากับโดนทำลาย อย่างเช่น เราไฟไปเผาบล็อกแบบนี้มันก็ นี่ไงหายไปเลย เห็นไหมเพชรก็หายไป แต่อันนี้มันไม่โดนทับไง มันก็ไม่โดนทำลาย เห็นไหม เออ นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าเสียงแปลกๆไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมไม่ค่อยสบายนะ บ๊ายบาย